สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ พอนี้นะครับ หลังจากที่ว่านะครับ กระผมนะครับได้นะครับ เลี้ยงงัวนะครับ ให้อาหารมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อบำรุงไว้นะครับ เพื่อสิขุนไว้ให้มัน เอาไว้เชือดอัน ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ กินนะครับ ยามบุญเดือน 4 ครับ นี่ครับผม บุญบั้งไฟนะครับ นี่ครับผม บ่ต้องยากเลยครับ ไปม่วนกันอย่างเดียวเลยนะครับผม นี่ครับ เรื่องแนวกินเดี๋ยวผมจัดการไว้ให้ แต่ว่ามันกินแต่อาหารอย่างเดียวมันก็เครียดนะครับ มันต้องร้องเพลงให้มันฟังนำครับ โอเคครับ ผมนะครับ วันนี้นะครับ กับน้องสาวผมเองครับ มาเร็วนะครับ น้องสาวผมกับแมวครับ นี่ครับ นี่ครับ ซื้อมานะครับ ฮ่ำเพลงให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้ฟังกันนะครับผม เจเนี่ย มานั่งเป็นเพื่อนหน่อย อยากเป็นนักฟุตบอล วัยหนุ่มมันเร่าร้อน ไม่อยากเป็นนักร้องลูกทุ่งพเนจร อยากเป็นนักฟุตบอล เล่นฟุตบอลไทยลีก แล้วค่อยๆ เก่งไปทีละนิด อยากติดทีมชาติไทยหวังไม่ไกลเกินไป จะฝึกฝนจะฝ่าฟัน เล่นฟุตบอลไทยลีก ลีกที่หนึ่งของไทย ยอดฝีมือมีมากมาย เข้าแข่งขันเข้าชิงชัยไปสู่ฝันนิรันดร อยากไปฟุตบอลโลก โบกสะบัดธงชาติไทย ติดใต้ร่มอกข้างซ้ายเปล่งเสียงร้องเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี เจ้าหนุ่มน้อยเฝ้าคอยอยู่ เลือดนักสู้ฉีกแรงไหล เกิดเป็นคนฝันให้ไกล ขอเพียงหวังเพียงตั้งใจไปสู่ฝันนิรันดร อยากไปฟุตบอลโลก โบกสะบัดธงชาติไทย ติดใต้ร่มอกข้างซ้ายเปล่งเสียงร้องเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี อยากไปฟุตบอลโลก โบกสะบัดธงชาติไทย ติดใต้ร่มอกข้างซ้ายเปล่งเสียงร้องเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี <laughs> เจนเนี่ยกูไม่ร้องเพลงพม่าวะ ครับผม เราเป็นที่น่าดีใจนะครับ บอลไทยเราจะไปมวยโลกแล้วนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ